คุณแม่เนี่ยเป็นคนใจเด็ด ใจกว้าง ไม่คิดมาก ค่อนข้างเข้าใจโลก ไม่ยึดติดอะไร ขณะไปทัวร์ยุโรปหรือไปเที่ยวที่ไหนๆกลับมาถามว่า มาม่าเป็นไงบ้าง ท่านก็จะเริ่ม ขึ้นต้นด้วยว่าก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ถามว่าสนุกไหมก็บอกว่าสนุก เมื่อลูกแนะวิธีนั่งสมาธิแล้วถามว่ามาม่าพอรู้เรื่องไหม คุณแม่ก็บอกว่าไม่รู้สิก็นั่งไปตามเรื่อง คุณแม่เคยมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมที่ดอยสุเทพ กับคุณครูไม่ใหญ่ เมื่อถึงตอนสอบอารมณ์ คุณครูไม่ใหญ่ก็ถามว่านั่งเป็นไงบ้าง นั่งเป็นไงบ้างจ๊ะ คุณแม่ก็ตอบว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่พระลึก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  <laughs> พระลึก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 อืมเขาไปอย่างนี้ไง ปีสองห้าสามสี่ คุณแม่แพ้ยาป่วยหนักมาก ต้องเข้าโรงพยาบาล ลูกบอกคุณแม่ทำใจให้สบาย นึกถึงบุญที่น้องชายคนเล็กจะบวชธรรมทายาทในวันพรุ่งนี้ปีสามสี่นะจ๊ะ ตอนค่ำคุณแม่ก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิบนเตียงคนไข้ นี่ขนาดแพ้ยาป่วยหนักนะ หลังเลิกนั่งคุณแม่ก็ เล่าให้ฟังว่า มาม่าก็นั่งไปเรื่อยๆนะ สักพักก็เห็นพระสว่างจ้า แล้วใครก็ไม่รู้ก็มาเต็มห้องไปหมด <laughs> ผอมๆดำๆทั้งนั้น เขาจะมาขอส่วนบุญ มาม่าก็บอกไม่รู้เรื่องทำไม่เป็น <laughs> จะขอบุญเหรอ <laughs> พรุ่งนี้ไป <laughs> ไปวัดเบญสิ เขามีงานบวช <laughs> โน่นไปขอที่โน่นบุญเยอะแยะ เหมือนกันนะ ประมาณปีสองห้าสามเจ็ด คุณครูไม่ใหญ่ปลารภสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ ลูกก็ได้ร่วมสร้างพระธรรมกายประจำตัวแล้วก็บอกบุญองค์พระได้ร้อยกว่าองค์ มีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งชอบสร้างพระมาก ทำเองแล้วก็ชวนน้องสาวทำด้วย โดยบอกน้องสาวว่าที่ซื้อกระเป๋าใบละเป็นหมื่น ไม่เห็นมีใครมาไหว้กระเป๋าเธอสักหน่อย สร้างพระองค์ละหมื่นเดียวคนมาไหว้ตั้งเยอะแยะ คิดมากอยู่ได้ เออจริงนะ คุณแม่ของลูกก็ได้ร่วมสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ตัวเอง ให้อากงอาม่า สร้างองค์พระบนโดม สร้างเสาเข็มและสร้างพระแกนกลางในมหาธรรมกายเจดีย์ด้วย ท่านได้ร่วมสร้างบุญใหญ่ๆของวัดมาตลอดเลย เมื่อคุณครูไม่ใหญ่เปิดโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา คุณแม่และลูกๆทุกคนรวมทั้งลูกสะใภ้หลานๆตลอดจนแม่ครัว สมัครเป็นนักเรียนอนุบาลร่วมชั้นเดียวกันหมดทั้งบ้านสิบเอ็ดคน ยกเว้นคุณพ่อคนเดียวที่ยังคงเอกลักษณ์ของเอกบุรุษ คือ มีอยู่คนเดียวที่ไม่เห็นด้วยอย่างคงเส้นคงวา โดยปกติคุณแม่จะทำบุญเป็นหลักหมื่นเท่านั้น เนื่องจากเป็นแม่บ้าน ไม่มีรายได้อย่างอื่น แต่ท่านก็มีเงินเก็บอยู่พอสมควร ปีสองห้าสี่เจ็ด คุณครูไม่ใหญ่ก็เริ่มบอกบุญสร้างเสาแก้วมหารัตนวิหารคต ลูกก็บอกคุณแม่ว่า มาม่า คราวนี้สร้างเสาคนเดียวแสนหนึ่งเลยนะ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ ทำบุญไว้เยอะๆเถอะ คุณแม่ก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าจะทำบุญหนึ่งแสน
สาธุ
และบอกน้องสาวไว้แล้วว่า ให้เตรียมถอนเงินมาให้ได้ ประมาณวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าสี่เจ็ด คุณแม่เริ่มมีอาการไม่ค่อยสบาย อ่อนเพลียคล้ายจะเป็นหวัด เช้าวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสามวันเท่านั้นเองนะ สองห้าสี่เจ็ดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย น้องสาวคนเล็กจึงได้พาคุณแม่ไปหาหมอ นึกว่าท่านเป็นหวัด โดยเริ่มตรวจเลือดก่อน ระหว่างรอผลเลือดก็ทานโอวัลติน หลังจากนั้นคุณแม่ก็อาเจียน มีอาการหนาว คุณแม่เจียนอีกสองสามครั้ง ทั้งหนาวสั่นและมีอาการเกร็ง แล้วก็ มีเสียงเฮือกๆเหมือนหายใจไม่ออก ระหว่างนั้นน้องสาวก็รีบบอกให้แม่นึกถึงพระตลอด พอสามเฮือก <laughs> คุณแม่ก็นิ่งไปเลย เห็นไหม สามเฮือก หมอเองก็ตกใจรีบปั๊มหัวใจ ปั๊มจนกระทั่งคุณแม่เริ่มหายใจได้เอง ก็นิ่งไปอีก หมอก็ปั๊มอีกเป็นอย่างนี้สองสามครั้ง ระหว่างนั้นก็เรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาล เพื่อช่วยชีวิตแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ เพียงแค่เวลาไม่กี่นาทีชีวิตของคุณแม่ก็ได้สูญสิ้นไปอย่างง่ายดาย ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้อีก ทั้งคุณพ่อและลูกคนอื่นๆยกเว้นน้องสาวคนเล็ก ไม่มีใครได้ทันเห็นใจคุณแม่เลย ลูกเดินทางมาถึงโรงพยาบาล คุณแม่ก็ถูกฉีดฟอร์มาลีนไปแล้ว ท่านนอนอยู่บนเตียงเข็นมีผ้าคลุมหน้าอยู่ มันเหมือนฉากในหนังเลยค่ะ ที่จะที่จะต้องไปเปิดผ้าคลุมหน้าออก เพื่อดูบุคคลนั้นเป็นที่รัก ภาพที่เห็นคือ ใบหน้าคุณแม่ เต็มไปด้วยรอยแดงๆม่วงๆเป็นจ้ำๆ เกือบทั่วใบหน้า และลูกก็พูดว่ามาม่า ลูกมาแล้วนะ มาม่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรนะ นึกถึงบุญที่มาม่าเคยทำนะ นึกถึงองค์พระ ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น รอรับบุญอย่างเดียว เดี๋ยวลูกจะทำบุญไปให้เยอะๆจะสร้างเสาแก้วมหารัตนวิหารคตไปให้ด้วยนะ ระหว่างที่ยังพูดต่อไม่ออก ลูกก็ดูใบหน้าของคุณแม่ไปทั่วๆเพื่อนก็พูดให้คุณแม่นึกถึงบุญ อยู่ๆเอ๊ะ มาม่ายิ้มนี่ ปากมีรอยยิ้มนิดๆจากนั้นลูกกับน้องสาวจึงไปเอาของที่รถเพื่อจะมาแต่งหน้าให้คุณแม่ แต่พอกลับมาภาพที่เห็นคือ หน้าของคุณแม่ขาวผ่องเป็นนวล อย่าลืมแต่เดิมแดงม่วงช้ำๆจ้ำๆแต่ตอนนี้ขาวผ่อง มีนวลทีเดียวไม่ต้องแต่งแล้ว คำถาม เหตุทั้งในปัจจุบันและในอดีตที่ทำให้คุณแม่เสียชีวิตคืออะไรคะ ทำไมทำไมคุณแม่จึงมีอายุเพียงแค่หกสิบหกปี ทั้งๆที่หมอดูก็ทายว่าจะอายุยืนถึงเก้าสิบปี ตอนที่คุณแม่ออกจากร่างแล้วท่านทราบไหมว่าเป็นอะไร นึกถึงองค์พระได้ไหม มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร คุณแม่ได้ยินที่ลูกพูด หรือไม่ แล้วก็ปัจจุบันคุณแม่อยู่ที่ไหน มีสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ ลูกๆทำบุญทุกครั้งอุทิศเจาะจงให้คุณแม่ตลอดท่านได้รับหรือไม่ ทุกคนคิดถึงคุณแม่มากท่านฝากอะไรถึงคุณพ่อและลูกๆบ้างหรือเปล่าคะ ทำไมทั้งคุณพ่อและลูกคนอื่นๆจึงไม่ทันได้เห็นใจคุณแม่ มีแต่น้องสาวคนเล็กคนเดียวที่ดูแล และวันก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิต พี่ชายคนโตฝันว่า รูปหล่อหลวงปู่ตกลงมาแตก เมื่อตื่นก็คิดว่าต้องเกิดเหตุกับคุณพ่อหรือไม่กับคุณแม่ ความฝันนี้เป็นลางบอกเหตุหรือไม่ เป็นลางบอกเหตุ เราสามารถแก้ไขหรือช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ เหตุที่ทำให้คุณแม่หน้าขาวนวลผ่อง ร่องรอยจ้ำเลือดหายไปหมดไม่เหมือนคนเสียชีวิต และมีรอยยิ้มคืออะไรคะ คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนที่หม่อมม้าออกไปหาหมอ ปาก็นอนพัก รู้สึกเหมือนมีใครมา ปาก็เลยรีบลุกขึ้น เห็นหม่อมม้าเดินมา ยิ้มซะสวยอย่างที่ไม่เคยยิ้มให้ป้ามาก่อน เหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูด ป้าก็บอกว่าให้ แม่รีบไปหาหมอซะ เดี๋ยวป้าก็จะไปประชุม แล้วหม่าม้าก็เดินไป ซึ่งตรงนี้น่าคิดว่าท่านพูดหรือเปล่า อยากทราบว่าที่คุณพ่อเห็นน่ะใช่คุณแม่หรือเปล่ากะแล้วเชียวเนี่ย ตอนนั้นคุณแม่สิ้นลมหรือยัง สิ้นลมหรือยังที่มาเนี่ยเพราะอยู่คนละที่ ถ้าสิ้นลมแล้วท่านตั้งใจจะมาบอกอะไรกับคุณพ่อ โอ้ <laughs> วันที่สาม หลังจากที่คุณแม่เสียชีวิต น้องสาวเห็นชายผ้าขาวพลิ้วๆ เหมือนมี คนสวนเข้าไปในห้องคุณแม่ วันที่สี่พี่สาวได้กลิ่นหอมๆเหมือนคนเดินสวนไปสวนทางกัน ไม่ใช่ไปสวนนะสวนทางไป และในรูปถ่ายงานสวดมีดวงแก้วดวงใหญ่ลอยอยู่ ทั้งหมดนี้ใช่คุณแม่ไหมคะ น้องชายคนเล็กได้บวชพระให้คุณแม่คุณแม่มาร่วมงานบวชหรือไม่คะ หลังจากที่คุณแม่จากไปสองวัน ลูกและพี่น้องก็ได้มาทำบุญเสาแก้วมหารัตนวิหารคตให้คุณแม่ วันที่สองหลังจากท่านสิ้น คุณแม่มาถวายด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไปเชิญท่านมาบอกมาม่าไปด้วยกันเลย เมื่อคุณแม่ได้รับบุญแล้วมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณป้าที่เลี้ยงกุมารทองหนูแดง เดี๋ยวนี้ท่าน advance ไปมาก ในระดับติดต่อเจ้าได้ <laughs> ท่านบอกว่าอายุคุณแม่ยังเหลืออีกสิบปี เป็นเพราะว่าไม่ยอมไปสะเดาะเคราะห์จึงตาย ตอนนี้คุณลุงซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ไปเป็นทหารองครักษ์ของเง็กเซียน ฮ่องเต้ จะดูแลคุณแม่เอง สิ่งที่คุณป้าพูดจะเป็นเช่นไร เนี่ยพวกที่ชอบยุ่งกับกุมารทองมันจะอย่างเงี้ย เพราะคุณพ่อเชื่อคุณป้ามากเลย ตอนนี้คุณลุงยังอยู่ที่บ้านเดิมหรือไม่คะ ครอบครัวลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมคุณพ่อจึงเป็นเอกบุรุษคนเดียวที่ไม่เชื่อเรื่องบุญ และมีโอกาสที่คุณพ่อจะกลับมาเห็นด้วยไหมคะ ลูกและเพื่อนๆในกลุ่มร่วมสร้างบารมีกันมาอย่างไร จึงได้มาร่วมสร้างวัดตั้งแต่แรกๆแต่ก็ไม่ได้มาอยู่วัด มีสิทธิ์ได้อยู่วงบุญพิเศษเขตในไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณแม่อายุแค่หกสิบหกปี ไม่ได้อายุยืนถึงเก้าสิบปีดังหมอดูทำนายเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตและปัจจุบันเป็นหลัก คือในอดีตในสังคมเกษตรกรรม ได้มีการจัดงานเลี้ยงในหมู่บ้านโดยได้สั่งให้ฆ่าสัตว์จำนวนมากมาเลี้ยงเพื่อการนี้ และการปัจจุบันได้สั่งให้เขาฆ่าสดๆใหม่ๆมาทำอาหาร ในเวลาไปตลาดจะชี้เอาตัวโน้นตัวนี้ เมื่อกรรมอดีตปัจจุบันมารวมตัวส่งผล จึงหัวใจวายตายก่อนตายนึกถึงอยากจะกลับบ้านเพื่อไปพัก ตายไม่ทันตั้งตัววูบเหมือนหลับไป พอตื่นขึ้นกายละเอียดก็ออกจากกายหยาบแล้วกลับไปที่บ้านด้วยความคุ้นเคยกับการรักบ้านเป็นห่วงบ้าน จึงวนเวียนอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน ไม่ได้ยินลูกพูดตอนอยู่โรงพยาบาล เพราะกายละเอียดแม่น่ะกลับมาที่บ้านแล้ว แล้วครบเจ็ดวันบุญที่แม่ทำเองและบุญที่ลูกทำให้ รวมทั้งบุญที่ลูกชายบวชให้ก็ส่งผล จึงทำให้ความผูกพันกับครอบครัว คลายตัวหายไป กายละเอียดก็สว่างเทวรัตขนาดพอประมาณพร้อมบริวารก็มารับตัว แล้วก็มาทำตามหลักวิชาเลย ได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อระลึกนึกถึงบุญในใจที่ปีติยินดี เมื่อเมื่อรัศมีกายสว่างเจิดจ้าแล้วก็แวบไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียง วงนอกๆเป็นบ้านนอกบ้านนอก ท่านได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ ฝากข้อความว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่านเพราะท่านอยู่สุขสบายแล้ว แต่ท่านน่ะเป็นห่วงพ่อ อยากให้ป้าป้าและทุกคนทราบว่าแม่นำมาถูกทางแล้ว สวรรค์มีจริง มีจริงๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้เพราะบุญที่ทำกับหมู่คณะแท้ๆแม่ดีใจมากท่านเสียดายว่าถ้ารู้ว่าบุญมีจริงและดีจริง จะทำให้บุญยิ่งกว่านี้อีก แล้วท่านก็แถมฝากบอกป้าป้าว่าถ้าป้าป้าไม่ทำอย่างมาม่าแล้วก็ยากที่จะขึ้นมาตรงนี้ได้ ความตายไม่มีนี้เป็นหมาย ร้อนจะมาถึงได้เสมอทุกเวลา ทุกคนในบ้านนั้นไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรที่ไม่ทันได้เห็นใจคุณแม่ตอนสิ้นลมน่ะ นอกจากน้องสาวคนเล็ก แต่เพราะว่าแม่หมดอายุไขแล้วไปไม่ทันเองแต่ไม่เกี่ยวกับวิบากกรรม ท่านหมดอายุไขตอนนั้นพอดี วันก่อนคุณแม่จะเสียชีวิตที่พี่ชายคนโตฝันนั้นถือว่าเป็นลางบอกเหตุ ว่าบุคคลที่เราเคารพรักยิ่งในชีวิตถึงกาลเวลาจะต้อง แตกดับแตกสลายเป็นธรรมดาอย่างไม่ทันตั้งตัว ถ้าฝันเป็นลางบอกเหตุดังกล่าวก็ควรจะปรารภเหตุนี้ทำบุญทันที หรือทำบุญทันทีโดยไม่ต้องฝัน มีลางบอกเหตุซะก่อนกัน ปกติคุณแม่จะเป็นคนมีจิตใจดีงามและผ่องใส ดังนั้นแม้ว่าจะตายไปแล้วกายหยาบก็จะดูดี หากใครจิตใจผ่องใสอย่างท่าน ก็จะดูดีอย่างนี้แหละ ป้าป้าน่ะเห็นมาม่าจริงๆแหละ แต่เป็นกายละเอียดของ มาม่าที่แวบกลับมาบ้าน ภายหลังหลุดจากกายหยาบแล้ว ที่ป้าป้าเห็นได้เพราะใจผูกพันกัน อายตนะเลยตรงกัน แต่ป้าป้าไม่ได้ยินคุณแม่พูดทั้งๆที่ท่านพูดเพราะอายตนะตรงกันไม่หมด มาม่าต้องการจะพูดว่าท่านหายป่วยแล้วไม่เป็นอะไรแล้ว หลังจากคุณแม่ตายได้สามสี่วัน น้องสาวก็ได้เห็นการเรียกของคุณแม่ที่วนเวียนอยู่ในบ้าน แล้วก็ได้เห็นชายผ้าขาวและกลิ่นหอม รูปถ่ายที่เห็นเป็นดวงกลมๆคืออะไรก็ช่างแต่ก็ไม่ใช่คุณแม่ก็แล้วกัน น้องชายบวชให้คุณแม่หลังท่านตายไปสองวัน มาม่าก็มาร่วมบุญบวชพระด้วยและมาร่วมถวายเสาเก้าพันปีด้วย คือในช่วงเจ็ดวันท่านยังติดตามครอบครัวไปทุกแห่ง และผลแห่งบุญนั้นทำให้ท่านไปมีความสุขในดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียง ดังกล่าวแหละจ้ะ คุณป้าท่านมีเชื้อในการนับถือสิงสิงส่งส่งดังที่เคยเล่าให้ฟังในคราวก่อน จึงทำให้จิตใจท่านฟุ้งซ่านคิดไปเรื่อยเปื่อย ส่วนคุณลุงที่ตายไปแล้วก็ยังเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านเดิม ไม่ได้ไปเป็นทหารองครักษ์ของเง็กเซียนฮ่องเต้ <laughs> ครอบครัวของลูกเป็นกองเสบียงหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว ลูกจึงใช้ความพยายามอธิบายเรื่องบุญให้ป้าป้าทราบด้วยใจที่เยือกเย็น เพราะท่านเป็นผู้นำครอบครัวจึงทำให้ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก และถ้ายังไม่ทำอย่างที่มาม่าแนะนำมาจากดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ ยังมากมันทันตายแล้วก็จะได้เป็นแค่ภุมมเทวาเหมือนเหมือนคุณลุงนั่นแหละ ลูกและเพื่อนๆในพุทธันดรที่ผ่านมาเป็นกุลธิดา ในตระกูลที่มีฐานะดี และได้ชวนกันมาสร้างบารมีช่วยงานพระศาสนา และก็เป็นกองเสบียงหมู่คณะ แต่ก็ไม่ได้มาอยู่วัด แต่เป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนในทุกๆด้าน ในพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกและเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะไปอยู่วงในวงบุญพิเศษได้โดยมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่งเข้าถึงพระธรรมกายละเอียดชัดใสสว่างมั่นคง สองประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิตแม้จะอยู่นอกวัดก็ตาม สามทำหน้าที่ผู้นำบุญและเป็นยอดกัลยาณมิตรชักชวนพี่น้องวงบุญให้กลับมาสร้างบารมีให้มากๆเช่นชวนคนให้มาติดจานดาวธรรม และมาเป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรเช่นเดียวกับลูกและเพื่อนๆสี่ต้องสร้างบุญทุกบุญอย่างเต็มที่ ให้สม่ำเสมอ จนหมดอายุไขและอธิษฐานจิต ให้เข้าไปอยู่วงบุญพิเศษเขตในซึ่งมีแต่เทพบุตรล้วนๆกับสมณะเทวบุตร เราสามารถเปลี่ยนผังตัวเองได้ถ้าทำตามที่บอกมา